พี่น้องครับเดี๋ยวมารีวิวเบาะนะครับ เบาะที่ผมพับเป็นที่นอนได้แล้วก็ ขนของไปขายนะครับที่ขายตลาดนัดประจำนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เบาะชุดนี้ครับ พี่น้องตอนนี้เราตั้งอยู่นะครับตอนนี้ แล้วก็ตัวนี้นี่ครับตัวนี้ สามารถที่จะยกมาใส่ ช่องกลางนี้ได้นะครับ เพื่อจะเป็นที่นอนใหญ่นะครับพี่น้องครับนี่ครับเบาะตัวนี้เขา เสริมมาให้นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการนะครับพับเบาะลง เพื่อให้เป็นที่นอนแล้วก็เราสามารถที่จะ วางของนะครับบนเบาะนี้ได้ด้วยนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาเปิดตูดกันเอ้ยไม่ใช่เปิดท้ายกันนะครับ นะฮะจะเห็นตะกร้า2ใบนะครับตรงนั้นตะกร้าที่ใส่น้ำหอมผมนะครับพี่น้องนะครับ ก็ เขาจะความสูงพอดีกับเบาะท้ายได้เลยนะครับเพราะว่า ผมก็กะไว้แล้วนะครับซึ่งแล้วก็วัดไว้แล้วตอนนี้ผมถอดนะครับ หัวหนุนนะครับหรือว่าหัวหมอนนะครับออกแล้วก็วิธีการพับง่ายๆนี่ครับ เนี่ยฮะ ระดับจะพอดีเลยครับพี่น้องครับ ได้แล้วครับแถวหลังง่ายๆครับแป๊บเดียวครับพี่น้องครับ นี่คือแถวหลังที่ ตามจริงแล้วจะมีเบาะทั้งหมด3ตัวนะครับ ในรถตู้ รุ่นนี้นะครับ หรือรุ่นอื่นๆนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับพี่น้องแล้วก็ท่านจะ สังเกตนะครับว่า ช่องตรงนั้นที่ผมกำลังถอดหัวหมอนอยู่นะครับตรงนั้น ก็ปกติในรถตู้เขาก็จะเป็นช่องที่จะเดินมาแถวหลังนะครับ ซึ่งก็ ช่างที่ทำเบาะเขาทำได้เป๊ะมากนะครับระยะพอดีนะครับขนส่งผ่านนะครับพี่น้องครับตรงนี้เพราะว่าเบาะแต่ละตัวนั้นนะครับจะมี safety มาด้วยนะครับ พับไปแล้วนะครับ จบครับแถวที่2ระนาบแล้วครับพี่น้องครับเต็มพื้นที่ครับ นี่ครับดูครับแบบเหมือนในภาพเลยนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ ก่อนที่เราจะวางอะไรนะครับก็ ผมก็จะหานะครับ กล่องลังกระดาษนะครับ มากันเบาะสักหน่อยนะครับพี่น้องครับ ก็กันริ้วรอยนะครับเวลาเราวางของวางอะไรนะครับ แต่โดยเฉพาะเนื้อหนังของเบาะนะครับแล้วก็ความนุ่มนะครับนอนสบายมากนะครับพี่น้องครับ ใน เบาะที่ผมทำนะครับกับเจ้านี้นะครับ นอนสบายมากครับ นะฮะแต่ว่าเราก็ต้องป้องกันนะครับเวลาที่เราจะวางหรือเราจะขนของอย่างผมจะขนของไปขายนี่ก็วิธีการของผมก็จะขนอย่างนี้ทุกวันนะครับพี่น้องครับ นะฮะ ก็จะมีชั้นสำหรับวางน้ำหอมนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับตะกร้าต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็ นี่แหละครับ ก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่าผม จะจัดการวิธีการวาง ทั้งเอาลงนะครับ ทั้งเอาขึ้นเราจะเก็บเป็น step นะครับ เอาลงก็เอาอันไหนลงก่อนนะครับ อันไหนลงหลังเอาขึ้น เอาอันไหนขึ้นก่อน เอาอันไหนขึ้นหลังนะครับเราก็จะมี step ของเรานะครับ ที่เราจัดเก็บอุปกรณ์ที่เราจะไปขายของเพื่อให้ง่ายนะครับ ต่อการจัดการนะครับพี่น้องครับ ก็ บางท่านอาจจะสงสัยเรื่องราคานะครับ ราคาก็อาจจะ แพงไปนิดนึงนะครับพี่น้องครับนะครับ ผมติดตั้งในราคา 27,000 บาทนะครับพี่น้องครับ ชุดนี้นะครับพี่น้อง ชุดนี้ 27,000 บาท แต่ก็รับราคาได้นะครับ เพราะว่า ว่าด้วยเรื่องการที่เราจะไปตรวจสภาพที่ขนส่งนะครับ ซึ่ง ก็ไม่มีปัญหานะครับ มีหัวหมอนทุกที่นั่งนะครับ แล้วก็มี เข็มขัด safety ทุกที่นั่งนะครับ ผ่านการตรวจจากขนส่งแน่นอนนะครับพี่น้องครับ การันตีนะครับ หลายๆเจ้าก็เอาไปทำแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับนี่ครับ คลิปนี้คงจะเพียงพอแค่นี้นะครับ ที่ ผมมารีวิวให้ดูนะครับสำหรับเบาะนั่งของผมนะครับ แล้วก็พับขึ้นพับลงนะครับพี่น้องครับง่ายๆครับ หรือท่านใดที่จะอยากจะลองทำตามดู หรือจะทำในรูปแบบของท่านก็ เอาไปดัดแปลงกันดูนะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ